มี FC ท่านหนึ่งถามผมมาว่า หากผู้ประกันเสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ HIV อ่ะ กรมธรรม์ประกันชีวิตจะจ่ายทุนประกันให้หรือไม่ คำตอบอย่างนี้นะครับว่า หากกรมธรรม์เป็นกรมธรรม์ประกันชีวิต จ่ายนะครับ จ่ายนะ แต่สิ่งที่ท่านต้องตรวจสอบ 1. ขาดผลหรือไม่ หากไม่ขาดผล จ่าย 2 นะครับ ผิดมาตรา 865 หรือไม่ ปกปิดแถลงเท็จหรือไม่ หากไม่ผิดก็จ่าย 3 นะครับ คุณลงลายมือด้วยตัวคุณเองหรือไม่ หากลงลายมือเอง จ่าย 4 สุดท้ายนะ ตัวนี้ใครเป็นคนชำระเบี้ย เช็คด่วน ผู้ประกันเอง หรือบุคคลที่มีส่วนได้เสียหรือไม่ หากบุคคลที่ชำระเบี้ยให้ไม่มีส่วนได้เสีย อันนี้ถือว่าฉ้อฉลนะ บริษัทประกันไม่จ่ายนะ อันตรายนะครับตัวนี้ เมื่อจ่ายเบี้ยประกันให้กับตัวแทน ท่านต้องได้รับใบเสร็จ ไม่ว่าจะออกโดยตัวแทนหรือออกทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องได้รับ และต้องได้รับจากผู้ที่มีส่วนได้เสียในการเอาประกันเท่านั้น อันนี้สำคัญมากนะครับ หากเป็นไปตามที่ผมกล่าวมาทั้งหมด ประกันชีวิตจ่ายนะ แม้จะเป็น HIV เรื่องประกันวางใจผม ครูข้างถนนรู้จริงรู้แจ้ง ขอบคุณครับ